สวัสดีครับ ก็พวกผมนะครับก็คือกลุ่มที่7นะครับ เป็นกลุ่มที่ทำโมเดลนะครับ การเปลี่ยนอัตราทดแบบต่อเนื่องของเกียร์ CVT นั่นเองครับผมก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาอธิบายความคืบหน้านะครับ ในส่วนของ 5E ด้วยครับผม
ครับผมในส่วนของ 5E นะครับ ก็ข้อที่ 1 เลยนะครับ การกระตุ้นความสนใจนะครับ เราจะให้นักเรียนเนี่ย พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดว่าเกียร์ CVT เนี่ย มีความแตกต่างจากเกียร์ธรรมดาอย่างไรนะครับครับ ในข้อที่2เนี่ยก็ เป็นส่วนของสำรวจและค้นหานะครับ ก็เราเนี่ยจะให้ผู้เรียนนะครับ ปรับทดลองนะครับ ทดลองปรับความเร็วรอบ จนเห็นการเปลี่ยนแปลงความกว้างความโตของคูเล่นะครับผม ครับก็เชิญ
ในส่วนที่3นะคะ จะเป็นการอธิบายความรู้ค่ะ เราก็จะทำเป็นตัว e-learning นะคะ ในนั้นก็จะมีการอธิบายกับหลักการและก็ทฤษฎีของโปรเจกต์เราค่ะ แล้วก็2จะเป็นบอกส่วนประกอบค่ะ แล้วก็3บอกข้อแตกต่างระหว่างเกียร์ CVT กับเกียร์ธรรมดาค่ะ แล้วก็ข้อที่4ก็จะบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเกียร์ CVT ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการขยายความรู้ความเข้าใจนะคะ คือเราต้องการเนี่ยให้ผู้เรียนเห็นกลไกการเปลี่ยนเกียร์แบบต่อเนื่องของผู้เล่ขับ แล้วก็ผู้เล่ตามค่ะ เมื่อความเร็วรอบสูงเนี่ยผู้เล่ขับเนี่ยจะโตขึ้น ผู้เล่ตามก็จะเล็กลง โดยมีการเชื่อมโยงกับตัวตุ้มเหวี่ยงนะคะ แล้วก็ มีการคิดการคำนวณอัตราทดให้ดูค่ะ ในส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการตรวจสอบผลค่ะ ซึ่งเราก็จะให้ผู้เรียนเนี่ยทำแบบทดสอบใน Quizizz ค่ะจำนวน5ข้อนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นคุณแผนค่ะ
โอเคครับ ก็ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ โมเดลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาครับนะครับ ของโมเดลของกลุ่มพวกเรานะครับ ในแบบที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง แบบที่เสร็จแล้ว แล้วก็มีโมเดลของแบบโครงสร้างด้วยนะครับ ในส่วนของแบบที่เสร็จแล้วเนี่ย ใช่ครับก็คือนี้ นะครับ ในส่วน โมเดลของแบบที่เสร็จแล้วนะครับ คือจุดประสงค์นะครับของกลุ่มเราเนี่ย เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้นะครับ ก็คือนะครับ อธิบายนะครับ ความเร็วรอบนะครับ ที่สัมพันธ์กันกับการเปลี่ยนอัตราทดนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยเราออกมาเนี่ยก็จะเป็น นะครับผู้เล่ขับนะครับ แล้วก็ผู้เล่ตามนะครับ ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีสายพานนะครับ แล้วเราเนี่ย ใช้นะครับการแบ่งสีนะครับ ด้วยนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนนะครับ ที่เข้ามาใช้สื่อเนี่ยได้เห็นความแตกต่างนะครับ ของผู้เล่ขับแล้วก็ผู้เล่ตามนะครับ เราเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นทั้ง สีของผู้เล่นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การตรวจจับนะครับ ความเร็วนะครับ ก็จะใช้สี แยกฝั่งเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เวลาผู้เรียนเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย เขาก็จะเกิดความเอะใจแล้วเห็นสีเนี่ยมันเรียกว่ามีความขัดแย้งในตัวมันเองแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสองส่วนเนี่ยมันต้องมีอะไรต่อกันแน่นอนนะครับ ก็อันนี้คือใช้สีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของประสบการณ์นะครับของผู้เรียนนะครับ ที่จะได้ รับนะครับ หลังจากที่มาใช้สื่อเนี่ยคือเราตั้งไว้เนี่ยก็คือ อยากให้นะครับผู้เรียนเนี่ย เห็นนะครับ เมื่อความเร็วรอบเนี่ยสูงนะครับผู้เล่ขับนะครับ จะโตขึ้นนะครับ แล้วก็ ผู้เล่ตามเนี่ยจะเล็กลงนั่นเองนะครับ หรือ จะต่อไปทั้งเป็นประสบการณ์ในเรื่องของการคำนวณอัตราทดด้วยนะครับ แล้วก็ จะเห็นนะครับกลไกการเปลี่ยน เกียร์นะครับ แบบต่อเนื่องเนี่ย ของผู้เล่ขับแล้วก็ผู้เล่ตามด้วยตรง ทางด้านหลังนะครับ จะมีตุ้มเหวี่ยงนะครับ ที่จะเป็นสีๆด้วยนะครับ แน่นอนว่าพอความเร็วรอบสูงเนี่ย ผู้เรียนนะครับเขาก็จะเห็น ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น ลูกเม็ดนะครับ ที่มันจะวิ่งนะครับ ให้เห็นสีนั่นเองนะครับ ผู้เรียนก็จะสามารถสังเกตด้วยตาเปล่าได้ นะครับผม แล้วก็มาในส่วนของรูปแบบของโครงสร้างนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้ครับ มีการ ออกแบบนะครับ มีการกำหนด diameter นะครับ ให้ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ตามที่อาจารย์ได้บอก ก็จะมีการ สร้างฐานนะครับ โครงสร้าง นะครับกำหนด แล้วก็จะมีเป็น ตัว arm นะครับ ที่จับกับ ผู้เล่นะครับครับ และผู้เล่ตามนะครับ เราคำนึงถึงความแข็งแรงนะครับ ตามที่อาจารย์บอกนะครับว่า ถ้าเกิดเราจะใช้ งานจริงนะครับ ใช้ชิ้นส่วนจริงๆเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ย จะต้องคำนึงถึงตรงนี้นั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปเดี๋ยวให้แบงค์นะครับ อธิบายต่อในเรื่องของ มอเตอร์นะครับ
ครับ ในส่วนของมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองให้นะครับว่า เวลาที่วางจะวางเป็นลักษณะนี้ แต่ว่า ก็ผมจะทำการแก้ไขอีกครั้งเพื่อให้มอเตอร์มาอยู่ด้านหลังของเพลานะครับ ก็จะ ทำให้ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะไม่มีพวกสายพานอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ทำมาให้อาจารย์ได้ดูก่อนว่ารูปแบบโครงสร้างเป็นยังไง ถ้าจะมีการนำมอเตอร์มาไว้ด้านหลัง ผมจะ ทำการเพิ่มความยาวนะครับของฐานตัวด้านหลังเนี่ยออกมาเพื่อให้มอเตอร์เนี่ย มีพื้นที่สำหรับการวางของมอเตอร์นะครับ ซึ่งเราจะลดพื้นที่ด้านหน้านะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่ที่มากเกินไปนะครับ ก็เอามาเพิ่มในส่วนด้านหลังนั่นเองครับ ครับ ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น แบบตัวอย่างแผงวงจรนะครับ ที่เราจะทำกันนะครับ ก็แบบแรกก็เป็นแบบนี้ครับ อาจารย์ก็ มันก็จะมีโมดูลปรับความเร็วรอบนะครับ แล้วก็มีจอแสดงผล RPM เจ้าตัว3ปุ่มเนี้ยก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือกดหนึ่งครั้งมันก็จะมอเตอร์ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ตัวกลางก็คือปุ่มหยุดอัตโนมัตินั่นเอง ก็คือเวลาเรากดอ่ะมันก็จะหยุดทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มที่หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แต่ว่าในส่วนเนี้ย พวกผมจะตัดออกนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ครับผม ก็ในส่วนของ ตัววัดความเร็วรอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เขามีโค้ดมีอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วครับเขาสอนอยู่ในนี้ก็ เราก็จะเพิ่มเป็นตัวจับความเร็วรอบเนี่ยเพิ่มเป็น2ตัว เพื่อจับกับ ผู้เล่ขับแล้วก็ผู้เล่ตามเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ของอัตราทดนั่นเองครับ แล้วก็ ทางกลุ่มผมก็ได้คิด เป็น อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการควบคุมความเร็วรอบนั่นเองก็คือ อันนี้ก็จะเป็น ตัวจ่ายไฟนะครับ ก็คือเหมือนแบตเตอรี่นั่นเอง แต่ว่ากลุ่มของพวกเราเนี่ยจะใช้ตัวจ่ายไฟนะครับ อันนี้ที่เราคิดไว้ อีกเป็นแผนสำรอง ก็จะมีโมดูลปรับความเร็วรอบนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยในการปรับ ให้กระแสไฟว่ามอเตอร์เร่งความเร็วเท่านี้นะ สูงขึ้นนะ อันนี้ก็จะแยกส่วนกับตัว Arduino ซึ่งตัว Arduino เราเนี่ย จะใช้จับความเร็วรอบอย่างเดียวครับ ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ
คืบหน้าก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ